พรีเมียร์ลีกสดทุกคู่ทุกประตูที่ True Visions
ครับเกมเริ่มครับ เปิดยางมาเลยครับทางลูบิสจังแลมตี้ ครับขึ้นมาพอเปจะชิ่งครับให้คอนเนลลี่ถึงด้วยแถว2มีครับ แล้วทอซาไหลมาแลมตี้เปิดเข้ามาลูกนี้ดักทิ้งไม่ได้ครับโอ้โหว่าลอสเซล โอ้อันตรายครับถึงแลมตี้ทางขวาเนี่ย
เกมรับของนิวคาสเซิลรุมกันอยู่แค่ในกรอบเขตโทษเท่านั้นเลยครับแล้วไปปล่อยพื้นที่ด้านนอกให้เปิดโล่งมากๆนะครับ ลัมติ้นเล็งแล้วนะครับ
ลุยเข้าไปแลมตี้มุดแล้วครับโดนหวดล้มลงไปผู้ตัดสินว่ายังไงจุดโทษเลยครับโอ้โหเสียจุดโทษครับนิวคาสเซิล
โอ
โอ้ดูความคล่องตัวของทาริกแลมตี้ครับ
้ นี่ครับไปปล่อยให้ลัมตี้มุดเข้าด้านในเต็มๆครับ 100%
ถ้าดูภาพช้านี่ก็ไม่ต้อง VR ก็ได้นะครับดู
ไม่โอ้โหไม่น่าเล่นเลยนะครับแม็กซิแมง
ครับ มาเปขยับมาแล้วยิงลงเรียบร้อยครับไบรตันขึ้นนำครับ1-0
โอ้โห ก็หลอกทางได้ขาดนะครับ เข้ามุมขวามือของตัวเองไปแล้วนะครับ โมเปก็เคาะง่ายๆกลางประตูนี่แหละครับ
ยิงไปกลางประตูครับมาเปครับแลมตี้ได้ครั้งหนึ่ง แลมตี้ขยโยกเข้ามาแลมตี้แทงทะลุขึ้นมาครับมาที่ทอสซาเปิดเข้าไปลูกนี้จิ้มไปก็เป็น 2-0 ครับโอ้ ไบรตันนำเร็วมากเมาเป โอ้
คือ ช็อตแรกทางขวานี่ยังก้ำกึ่งอยู่ครับของทอสซาแต่ว่า เอ๊ะจังหวะปาดเข้าไป กับ
โอ้ต่อวัดกับตัวไกลครับ
ตัว ตัวสุดท้ายเป็น
โอ้โหเป็น 2-0 ครับโอ้โห
<laughs>
เป็นประตูของเมาเปแล้วครับมาที่ไว้ จ่ายทะลุช่องขึ้นมาครับแลมตี้หลุดมาแล้วแลมตี้เปิดเข้ามาลูกนี้จิ้มแล้วครับโอ้โห
โอ้โห
เข้ามือดาโลพอดีครับมาจังหวะสกัดของเฟอร์นันเดส
จะลุ้นยิงจ่อๆของคอนเนลลี่ด้วยนะครับไปกักกันนะครับระหว่างแม็กซิแมงกับจามาลุยส์ก็เลย ทิ้งเวลาไว้ปั๊บเดียวแล้วลัมตี้ถึงบอลก่อนอีกแล้ว
ทอซา ไหลคืนมาครับบิสุมายิงเลยลูกนี้คำคานไปครับ
ดูไหลลื่นกว่ากันเยอะเลยนะครับเกมของไบรตันมาจนถึงตอนนี้ก็ยังคุมสถานการณ์ไม่ได้ตลอดนะครับ เหนือนิวคาสเซิลขึ้นไปราวๆ 60% แล้วด้วย
บิซูมา ตักข้ามมาครับโซลิมาร์ชมงตั้งมาไม่ได้ครับไม่ถึงคอนเนลลี่ ทอสซาไปเองทอสซายิงเองครับตรงนี้ข้ามคาน
สเต็ปมาดีมากนะครับทอสซาเจอช่องข้างหน้าตรงๆนะครับ โยกหลอกนิดเดียวแล้วก็กลายเป็นว่าอย่างน้อยก็ได้ลุ้นยิงไกลไว้ก่อนนะครับ
หยอดเข้ามาทอสซา ฮัลโหลยังดักไว้แต่เคลียร์ไม่ขาดครับทุบมาก่อนดาโล บิซูมายิงอีกทีครับตรงนี้ข้ามคานไปครับกดไม่ลง อาสเตเห็นไหมเห็นไม่เห็นเลมตี้ครับ <laughs> ล็อกไว้ก่อน กลับมาอีกทอสซามีช่องขยับหลอกแล้วจ่ายตัดมาครับไม่ผ่านติดเฟเซอร์ แลมตี้กดด้วยขวาตรงนี้โอ้โห ว่ายังติดขากับดาโลครับ
สกัดกันไม่เด็ดขาดนะครับพื้นที่ในกรอบเขตโทษของนิวคาสเซิลนะครับเกือบไปอีกแล้วนะครับ เหลี่ยมสุดท้ายนี่พอจิ้มออกมาแล้วไปเข้าขวาของลัมตี้
แล้วก็จบครึ่งแรกครับที่เซนต์เจมส์พาร์คครับนิวคาสเซิลยูไนเต็ด ตามหลังไบรตันไปก่อนเลยครับ0-2ครับ0-2ครึ่งหลังนิวคาสเซิลเคลียร์ก่อนนะครับ แล้วก็มีการขยับอีกตำแหน่งด้วยครับนิวคาสเซิลจังหวะนี้สวยครับมาเปตวัดมาทอสซาลุยมาทางซ้ายทอสซาเปิดเข้ามาแล้วดักลูกนี้โอ้โหออกหลังไปครับแม่เฟอร์นันเดสลูกเตะมุม เชลวี่โดนล้อมนะครับจิ้มคือลูกนี้ครับยังได้ยังทันครับเปิดเข้ามามาเปไม่มีใครครับตรงนี้โอ้โหแลมตี้ งัดขึ้นมาทอสซา เข้าซ้ายลองปัดเองลูกนี้โอ้โหคว้าไว้ได้ครับดาโล
ดีที่ไม่หลุดมือนะครับยิงมาน้ำหนักไม่แรงเท่าไหร่ครับทรอสซา ชิงจังหวะกันน่าดูนะครับแล้วก็ลัมตี้ใช้ความเร็วอีกแล้วนะครับไปเกี่ยวบอลมาจากเฮเดนได้
มาที่มาร์ช กลับมาเมาเป้ ครับไบรตันได้หันหน้าเข้าหาประตูแล้วมาเป้ลองยิงดูครับตรงนี้มา ก็ตรงตัวครับดาโล
ตัดบอลได้นั่นก็เลือกที่จะแทงบอลฝากขึ้นมาข้างหน้านะครับแล้วมีพื้นที่ให้เล่น
ไบรตันเว็บเซอร์ ครับดักไว้ได้ครับนิวคาสเซิลแต่เอามาเอาไมลอนนะครับมีพื้นที่เอาไมลอนเปิดเข้ามาลูกนี้ได้โขกเน้นๆโอ้โห
โอ้โห
ข้ามคานครับ โอ้คาร์ลวิลสัน
โอ้อย่างแย่ก็ต้องเข้ากรอบไปก่อนนะครับนี่เป็นโอกาสที่ดีสุดในเกมนี้ทั้งเกมของนิวคาสเซิลเลยนะครับรอนไปหาที่ว่างรับบอลแล้วก็เปิดข้ามคู่เซนเตอร์ของฝั่งไบรตันมาหมดแล้วทุกอย่างเคลียร์หมดครับ
ไปเองครับแดนเบิร์น ทอสซาทะลุมาแล้วไม่มีธงครับหลุดขึ้นมาแล้วคอนลี่ยิงลูกนี้ด้วยชนเสาครับโอ้โหไม่ได้ครับ
โอ้
แล้วธงมาที่หลังครับ
บอลโค้งไม่พอนะครับเกือบ ดูจังหวะเคลื่อนที่อีกทีนะครับล้ำจริงนะครับ แต่ว่าก็มีการ
วางยาวครับ ครับพักอกให้แล้วขึ้นมาทศซาเมาเปก็อยู่ทศซามีพื้นที่แล้วลองยิงเองแล้วครับโอ้โหชนเสาว้า โอ้ลูกที่3ไม่มาครับไบรตัน
โอ้ลูกนี้เนี่ยคู่กองหน้าที่วิ่งดึงกองหลังนิวคาสเซิลจนกระทั่งเปิดช่องเบลอให้กับทอสซานะครับ โอ้มีที่เยอะจริงๆแล้วก็เล็งถูกทางแล้วด้วยครับเป็นมุมที่คาร์โลเปิดไปเยอะมากคือยังไงก็พุ่งไม่ทันแน่แต่ว่าหมายดันไปชนเสา
บอมขึ้นมาครับเปิดแม่นด้วยครับคอนเนลลี่เกี่ยวได้คอนเนลลี่ยังได้อยู่ครับแล้ว ตวัดยิงเลยครับลูกนี้ข้ามคาน
ดีดไปเรื่อยๆก็โดนหาช่องจบจนเจอนะครับ เกี่ยวแล้วบอลไม่นิ่งครับ
มาเปของบอลอยู่ครับไหลมาคอนเนลลี่รออยู่แล้วแล้วปั่นลูกนี้ 3-0 ครับ โอ้โหนิ่งจริงๆครับคอนเนลลี่
จังหวะตรงนี้บอลคลุกคลิกคลุกคลิกแล้วก็ยังเข้าทางฝั่งไบรตันนะครับแทงต่อมาด้วยข้างหน้าพื้นที่เปิดเยอะอีกแล้วนะครับเป็นการคุมตัวกันค่อนข้างจะละหลวมและโดนฉีกไปง่ายนะครับ คนที่ยืนไม่ดีแต่แรกก็คือจามาล ลัสเซลนะครับ ถอยมาเรื่อยๆโดยที่ไม่ได้มองคนที่มีตำแหน่งฉีกมารับบอลทางซ้ายของกรอบเขตโทษอย่างคอนเนลลี่ครับ พอบอลถึงตัวคอนเนลลี่เขาก็ไม่มีเวลาเข้าไปบีบช่องแล้วนะครับ พอห่างเยอะก็ปั่นอ้อมตัวได้ง่ายครับเรียบร้อยครับเนียนมากครับ 3-0
ครับนิวคาสเซิลเข้ามาล้อมยิงสวนแล้วติดบล็อก บิซูมา เจอกับลูอิสโอ้
โอ
้
ไปเล่นอะไรอย่างนั้นโอ้โห
มาอันตรายครับบิซูมา โอ้โห
ไม่โอ้ไม่สมควรอย่างยิ่งเลยครับ
คือบิซูมานั้นรู้นะครับเขาไม่ควรเล่นครับ
พอคุมบอลไม่ได้แล้วก็
โอ้โห
แกว่งแล้วก็
ครับดูท่าทาง ไอวินเฟรน
ใช่ ซึ่งบางครั้งก็มันเป็นใบแดงนะครับแม้จะไม่เจตนาก็ตาม
นี่ไง เรียบร้อยครับถ้าล้วงกระเป๋าแบบนี้ โอ้โห
เกมได้เร็วมากครับเพราะว่าเขาไปเรียกลูกจุดโทษได้ตั้งแต่ช่วง 3-4 นาทีแรกนะครับ
ครับแล้วก็จบเกมครับที่เซนต์เจมส์พาร์คครับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดวันนี้เปิดบ้านแพ้กับไบรตันไปครับ0-3